สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมผู้กองมาวินประชารักษ์มารายงานตัวครับผม
เอาให้พี่เต๋อเข้า character ไม่ปรึกษากันเลยงี้
อ้าวก็เรามาในฐานะตัวแทนของละครมือปราบกระทะรั่วเราก็ต้องจริงใจกับคุณผู้ชมใช่ไหมผมก็มาเป็น character คุณนะไม่ยอมทำการบ้านคุณเต้ย
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้า character เลยนะคะ สวัสดีค่ะเต้ยนะคะ รับบทเป็นขิงค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวสวย แล้วก็ฉลาดตั้งใจทำงาน perfect มาก เป็นคนที่ดูดีมีชาติตระกูล มุทะลุ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วจะไปต่อไม่ถูกแล้วใช่ไหมคือรู้ว่าชื่อขิงแต่ว่าไม่ต้องมาขิงผมสมชื่อขนาดนี้ก็ได้ผมจมไปหมดแล้วครับ
ครับขอโทษครับแต่ว่าจะบอกว่าพี่เต๋อเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ
นะ
เขาเนี่ยตั้งใจทำงานมากยิงมุกปนกับความจริงจังนะคะจนคนในกองหลุดขำกันหมดเลยค่ะ
มันฟังแล้วมันเหมือนไม่ค่อยดีขึ้นนะมันเหมือนแย่ลงด้วย
ดีเมื่อกี้ดีออก
เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมตัดสินกันเองแล้วกันดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเรามี Scoop พิเศษจากละครมือปราบกระทะรั่วมาฝากกันด้วยครับไปชมกันเลยครับ
เย้
พร้อมไหม
พร้อมพร้อม
หนึ่ง สอง คุณเป็นใครเนี่ย ผมจะแฝงตัวไปทำงานที่นี่ เพื่อสืบดูว่ายาเนี่ยถูกซ่อนอยู่ที่ไหน
โอ้เหรอ
ช่อง 3 ขอเสิร์ฟความอร่อยมันฮาส่งท้ายปีกับความรั่วได้โลกของคู่พระนาง เต๋อฉันทวิชช์กับเต้ยจรินทร์พรที่ประกบคู่สร้างเคมีใหม่ครั้งแรก เมื่อผู้กองหัวร้อนผู้จริงจังกับทุกเรื่องถูกพักงานเพราะทำงานใหญ่พลาด ปล่อยแก๊งค้ายาลอยนวลแต่ไม่ท้อขอแฝงตัวมาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหาร เพื่อตามสืบคดีให้สำเร็จ สาวเต้ยรับบทเข้าทางเป็นอินฟลูสาวสายกิน ที่มาพัวพันในแผนของผู้กองมาวินตลอดเวลา
ก็ผมรับบทเป็นผู้กองมาวินนะครับผู้กองมาวินก็ character ที่โดดเด่นมากๆคือเป็นคนหัวร้อน
ขี้หงุดหงิดขี้บ่นโวยวายอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วภายใต้สิ่งที่เขาหงุดหงิดนะเขาคือเขาเป็นคนที่มี passion มีเป้าหมายชัดเจนมากว่าเขาต้องการความถูกต้องและความยุติธรรมครับก็จริงๆแล้วตลกนำมาเลยแหละ <laughs> คือโดยรวมถึงแม้ว่าจะดูเป็นคนจริงจังแต่มันจะจริงจังจนตลกอะครับแล้วก็สถานการณ์ต่างๆทำให้ความจริงจังของเขามันนำพาไปสู่ความแบบพังทุกอย่างเลยทำทุกอย่างพลาดทำให้นู่นเพราะความจริงจังของเขาและความหัวร้อนของเขาอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ขิงก็เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์สาวจะแบบพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบบนักรีวิวอาหารรีวิวพวกแบบ รับรีวิวหมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานมากๆค่ะเพื่อเอาเงินที่ได้มาเลี้ยงครอบครัวดูแลคุณย่าอะไรอย่างงี้
ผมจะทำอาหารร้านนี้ให้อร่อยมาก จนคนในบ่อนเนี่ยมันติดใจ และสั่งเข้าไปกินในบ่อน
กับข้าวในฝีมือใครทำ
งานนี้ยังได้อร่อยรั่วกับนักแสดงเป็นกองทัพพี่ชายแป้งโกะพี่ต๊อกพี่ยุ้ยพัดพี่โมดและอีกหนึ่งไฮไลท์คือเมนูอาหารจุกๆน่าทานทุกซีนคู่ต่อต่อเต๋อเต้ยขอนำเสนอเมนูเด็ดเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยค่ะ
เป็นเมนูง่ายๆแต่แบบเป็นเมนูที่คิดว่าทุกบ้านน่าจะได้เคยกินเมนูนี้ไข่น้ำ
ไข่น้ำแกงจืดไข่น้ำอร่อยมากคือผมจะบอกว่าทุกครั้งที่ไปถ่ายแล้วเป็นฉากที่เป็นทำอาหารหรือเป็นฉากกินอาหารนะมันอร่อยมากจริงๆทุกครั้งเลยพอถ่ายเสร็จผมจะจองนี่ก่อนเลยจองเนี่ยมื้อเย็นนะนี่จองนี่มื้อกลางวันเนี่ยผมก็จองเอาไปกินตลอดครับอร่อย
คนอย่างฉันมันนิสัยไม่ค่อยดี แต่วันนี้ขอให้เธอนั้นเข้าใจ อยากดูแลเธออยู่ทุกๆวันรับรองว่าฉันไม่วุ่นวายที่ใจรัวๆมันเป็นสไตล์
รสชาติอย่างนี้ใครจะกินอ่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เต้ยจรินทร์พรกับชายชาตโยดมเจอกันในละครเรื่องที่แล้วมาตาลดามีแต่ความอบอุ่นซาบซึ้งของมาตากับพ่อเกรซนะคะแต่ในละครเรื่องล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันยังมือปราบกระทะรั่วบอกเลยว่าจะลบภาพพ่อเกรซผู้อ่อนโยนออกไปจนหมดเหลือแต่เฮียหมาขาใหญ่จอมโหดเรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
อย่าให้กูรู้นะ ว่าพวกมึงคิดจะทำอะไรลับหลังกูเนี่ย เลิกยุ่งกับคนของกูกูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับคนของกู มึงไปบอกเจ้านายมึงด้วยนะ อย่ามาหากินข้ามถิ่นอีกไปกลับบ้านไหนหมดไปดิ กูสั่งมึงไว้ว่าไง มึงจำได้บ้างไหมเนี่ยฮะ
จะกี่บทบาทถ้าเป็นชายชาตโยดมต้องบอกว่าเอาอยู่หมดค่ะในมือปราบกระทะรั่วพี่ชายรับบทเป็นเฮียหมาผู้มีอิทธิพลในชุมชนซึ่งถูกสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดจึงทำให้เฮียหมาเป็นเป้าหมายในการสืบคดีของมาวินโดยในเรื่องนี้พี่ชายต้องสวมบทขาใหญ่จอมโหดดุดันเด็ดขาดมีอำนาจคนละขั้วกับพ่อเกรซจากมาตาลดาเลยค่ะซึ่งเต้ยจรินทร์พรที่ร่วมงานด้วยทั้งสองเรื่องบอกว่าถ่ายทำพร้อมกันทั้งสองเรื่องค่ะ
ถ่ายพร้อมกับพ่อเกดแล้วก็เจอกันแบบสมมติวันนี้จากพ่อเกดปุ๊บอีกวันหนึ่งตื่นมาไปอีกกองหนึ่งอ้าวเฮียหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่ชายก็สามารถสวิชได้เลย
สวิชได้เลยแบบพ่อเกดก็พ่อเกดเลยเฮียหมาก็เฮียหมาเลย
แล้วเฮียหมาเรื่องนี้คือแบบโหดดุดัน
ใช่แบบเฮ้ยว่าไงเอาไงแต่พ่อเกดจะเป็นแบบลูกอย่างเงี้ย
ได้เข้าฉากกันเยอะไหมคะกับเฮียหมา
ก็เยอะค่ะก็เยอะ ก็อยู่ด้วยกันตลอดเลย
ผมเคยเตือนแล้วไม่ใช่เหรออย่ามายุ่งในเขตของผม กูอยากรู้ว่ามึงเป็นใคร
ผมต้องการให้จับนายธวัชชัยหรือเฮียหมานี่ให้เร็วที่สุด
คนแถวนี้เขารู้กันดีนะเว้ย ถ้ามีเรื่องในร้านนี้ก็เท่ากับมีเรื่องกับกูด้วย พวกมึงตามกูออกไปข้างนอก
แต่ภายใต้ความโหดเฮียหมายังมีปมความรักในอดีต งานนี้รอชมความเป็นยอดฝีมือทางการแสดงของชายชาตโยดมได้เลย ในมือปราบกระทะรั่วค่ะ เอ๊ะ หรือตอนจบจะมีเฉลย ว่าเฮียหมา มีฝาแฝดเป็นนางโชว์ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ list รายชื่อนักแสดงค่ะ รับรองว่าตึงโป๊ะโป๊ะชึ่งกันเลยทีเดียว
<laughs> ใช่ ซึ่งนอกจากจะมีความ comedy แล้วนะครับ โอ้โห ฉากบูแอคชั่นที่มาพร้อมกับภารกิจสุดป่วนของผู้กองมาวินนี่ก็แบบลุ้นแล้วก็สนุกไม่แพ้กันเลย
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับขิงแล้วก็ผู้กองมาวินนะคะ จะได้ดูกันแล้วนะคะ ละครเรื่องมือปราบกระทะรั่วค่ะ on air คืนพรุ่งนี้เป็นตอนแรกแล้วค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนก็ต้องขอม้าที่ว่าเร็วก็ยังแพ้นะครับ
แปลว่าอะไรคะ
เพราะว่าลาไปก่อนครับกับรายการสีสันบันเทิง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยังตึงกับลาอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ตึงเลย
ตึงอยู่นะตึงอยู่ตึงอยู่นะ
ตึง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 